สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งกยทหนุนงบมาตรา 49 วงเล็บ 3 นะคะ กว่า 21.8 ล้านบาทค่ะ สร้างศูนย์รวบรวมแปรรูปผลิตภัณฑ์ผลผลิตยางนะคะ ของสหกรณ์กองทุนสวนยางลำปางจำกัด เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ซึ่งดร.เพิกนะคะ ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย และก็นายสุทัศน์รักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะ โดยมีนายสวัยผู้อำนวยการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคเหนือนะคะ และก็ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาเกษตรกร และสถาบันเกษตรกร พร้อมด้วยผู้บริหารและก็พนักงานการยางแห่งประเทศไทย ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ โดยดร.เพิกนะคะ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี เปิดป้ายอาคารศูนย์รวบรวมและก็แปรรูปผลผลิตยางพาราของสหกรณ์ด้วยค่ะ และแปรรูปผลผลิตยางพาราของสหกรณ์กองทุนสวนยางจังหวัดลำปางจำกัด ณ บ้านหาดปูได้ ตำบลนาแซงนะคะ อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ร่วมสนับสนุนงบประมาณอุดหนุนตามมาตรา 49 วงเล็บ 3 เป็นเงิน 21,844,600 บาทนะคะ และก็สหกรณ์สมทบเพิ่มจำนวน 2,327,000 บาทค่ะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 24,173,000 บาทนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะสร้างอาคารใช้เป็นสถานที่ให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรนำผลผลิตนะคะ ยางมารวบรวมและก็แปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าและก็รายได้ให้กับสมาชิกของสหกรณ์และชาวสวนยางในพื้นที่ค่ะ ซึ่งดร.เพิกนะคะ ได้มอบนโยบายบริหารจัดการยางพาราทั้งระบบ แก่คณะกรรมการและสมาชิกสหกรณ์รวมกว่า 6 คนนะคะ 600 คนค่ะ ในที่ประชุมสามัญประจำปี 2567 โดยเน้นย้ำถึงนโยบายที่กยท.จะสนับสนุนให้เกษตรกรนะคะ มีวัตถุดิบยางที่มีคุณภาพให้อยู่ในมือเกษตรกรเพื่อเพิ่มมูลค่าราคายาง ส่งเสริมการใช้กฎฟอร์มิกนะคะ และก็บริหารจัดการให้ยางสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกกิโลกรัมตามหลักเกณฑ์ของ EUDR นะคะ และจะให้ความสำคัญกับการจัดทำโฉนดไม้ยาง เพื่อรองรับต้นยางพาราทุกต้นในประเทศไทย เพื่อนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินให้ชาวสวนยางค่ะ ตลอดจนการสนับสนุนให้มีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกร เพื่อสามารถขอรับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐได้อย่างครอบคลุม ทั้งนี้นะคะ กยท.จะยังคงเดินหน้ามาตรการควบคุมในการปราบปรามยางเถื่อนอย่างจริงจังควบคู่กันต่อไปค่ะ